เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้นชัยถึงแพ้เป็นเกมพวกเราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชกเข้าแข่ง มาเจอ โอเคครับผมมาดูการแข่งขันใน rank ได้เลยครับผมที่ผมก็จะมีอาคางิร่างหนึ่งเป็นเซนเตอร์ฮะแล้วก็มีฮานากาตะร่าง2เป็นเซนเตอร์ฮะ <laughs> แล้วก็มีเซนโดฮะร่างหนึ่งเป็นการ์ดจ่ายครับผมเหตุเกิดจากครับผมเลือกตัวกันจนวินาทีสุดท้ายครับผมแล้วไม่รู้ว่ามีใครเล่นเซนเตอร์หรือเปล่ากดปุ๊บนะฮะโอ้โห งานเข้าปั๊บเลยครับผมไปดูกันได้เลยว่าจะเล่นกันยังไงครับผมมาดูกันจับบอลก่อนจังหวะนี้ใครจะได้บอลไปนะฮะ จำไปแล้วโอ้โหเป็นอาคางิได้บอลนะฮะแล้วก็ฮางาตะฮะออกนอกเส้นส่งให้กับเซนโดเซนโดส่งให้กับอาคางิฮะเล่นกันยังไงฮะแล้วก็ส่งให้ฮานากาตะคืนมาที่เซนโดแหวกเข้าไปแล้วก็ โดนตบไปครับผมเลยอัพหนึ่งจังหวะแต่ยังเก็บบอลไม่ได้แล้วฮานากาตะยึกหนึ่งครั้งให้กับอาคางิหมุนหมุนสองแล้วก็ชูดเข้าไปครับผมโอ้โหตายแล้วฮะสงสัยจะเป็นอาคางิที่ต้องทำแต้มครับผมแล้วจังหวะนี้ส่งให้กับลิงล่างสองลิงลิงลิงแล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุนติดครับผมคืนมาที่กับสกอร์ลิงอุ้ยเกือบฮะดีที่ลิงไปเอาบอลไม่ได้ฮะแล้วยังไงเลี้ยงไม่รอดขาฮะนากาตะเก็บบอลไม่ได้ส่งให้กับอาคางิฮะแล้วยังไงฮะคืนกันไปคืนกันมาไม่รู้จะทำยังไงฮะให้กับ
It took all the strength I had not to fall apart. Kept trying hard to mend the pieces of my broken heart. And I spent oh so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, but now I hold my head up high and you see me.
กับเซนโดเฟสไปเลยลงไม่ลงจังหวะนี้ฮานากาตะเบียดนะฮะ ให้กับกอลิของเราก็ผม rebound ไว้ได้แล้วยังไงกอลิชูดอีกแล้วเรียบร้อยโอ้โหสี่แต้มนะครับผมกอลิของเราครับผมหรือว่าอาคางินะฮะดูกันต่อครับผมมีอย่างงี้ลองหนึ่งจังหวะให้กับคิโอตะคิโอตะหมุนหมุนหมุนแล้วก็ชูดครับผมลงไหมไม่ลงแล้วครั้งนี้ rebound ได้อีกแล้วส่งให้กับเซนโดด้านนอกฮะเซนโด
It took all the strength I had not to fall apart. Kept trying hard to mend the pieces of my broken heart. And I spent oh so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, but now I hold my head up high and you see me.
เซนโดแหวกเข้าไปแล้วก็ double cut ครับผมเรียบร้อยนะ 6-0 แล้วครับผมดูกันต่อนะครับผมนะมีอย่างนี้ฮะดัดเข้าไปคืนมาที่กับคิโยตะคิโยตะเลี้ยงราคาหักไปประโดยปริยาแล้วกระโดดชูดลงไปแล้วครับผมโอ้โห เอาเซนเตอร์มาประกบนี่ขาหักรัวๆเลยนะฮะแล้วก็แหวกแล้วก็ fade ไปเลยครับผมลงไหม เรียบร้อยสวยงามเซนโดของเรานะครับผม 8-2 แล้วฮะดูกันต่อนะครับผม มีอย่างงี้ยึกหนึ่งครั้งแล้วได้เข้าไปติดส่งให้กับคิโยตะคิโยตะหมุนแล้วยังไงเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็ layup สุดสวยเลยครับผมตามไม่ทันจริงๆฮะตัวบัญชานะครับโอมานากาตาร่าง2แล้วยังไง Sendoh แหวกแล้วก็ fade อีกรอบหนึ่งลงไหมไม่ลงแล้วครั้งนี้ rebound ได้นะฮะส่งให้กับ Sendoh แล้วก็ double cut โดนตบไปครับผมโอ้โห ดูกันต่อนะฮะเอาแล้วฮะฝั่งตรงข้ามฮึกเหิมฮึกเหิมแล้วนะครับผมดูกันต่อฮะยังไงคิโยตะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็ alley-oop dunk เลยครับผมโอ้โห บล็อกยากเหลือเกินฮะดูกันต่อครับผม Sendoh แหวกเข้าไปให้ครับโอ้ยติดแต่ยังเก็บเอาไม่ได้เลยส่งคืนมาที่ Sendoh ครับผม Sendoh นะฮะแล้วก็แหวกเข้าไปแล้วคืนมาที่กับฮานากาตะหุย hook shoot hook shoot hook shoot สุดสวยครับผมเป็นจังหวะที่มีอย่างงี้จ้วงพอดีฮะเลยโล่งเลยครับผมดูกันต่อมีอย่างงี้ยึกหนึ่งครั้งส่งไขว้หลังให้กับคิโยตะล้มอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ จังหวะลมพอดีลุกไม่ทันฮะตัวโตเกินครับผมเราดูกันต่อครั้งนี้ได้บอลส่งให้กับ Sendoh Sendoh แหวกเข้าไปแล้วก็ fade ไปเลยโล่งๆเรียบร้อยครับผม12-8อีกแล้วนะฮะเหลือเวลาประมาณ2นาทีนะครับผมดูกันต่อนะฮะ มาหมุนตัวหมุนตัวคิโยตะเอายังไงเอายังไงแล้วก็หมุนเข้าไปแล้วก็ โอ้ไวเกินไวเกินดูกันต่อนะฮะบล็อกไม่ทันจริงๆดูกันต่อแหวกเข้าไปแล้วยังไง double cut อุ้ยหนึ่งอาจจะรอดไปแล้วแต่ยังเก็บเอาไว้ได้นะฮะแล้วส่งคืนมาให้
ไปเลยแมกนัม
ดูกันต่อครับผม14-10ครับมีอย่างงี้ไงมีอย่างงี้ดัดเข้าไปแล้วก็คืนมาที่กับคิโยตะล้มอีกแล้วอุ้ยแต่จังหวะนี้ครับผมบางทีบล็อกได้แล้วครับผมแล้วมีอย่างงี้ชูดโดนบล็อกไปหนึ่งรอบที่เก็บบอลไว้ได้นะฮะส่งให้กับ Sendoh คืนมาที่กับอาคาเงะแล้วก็เปิด ulti กระเด็นหมดเลย สะใจจริงๆจังหวะนี้ฮะ16-10แล้วนะครับผม จังหวะนี้ยังไงครับผมให้กับ สกุรีชูดไม่ลงแหละ rebound เองได้คืนมาที่กับมิยางินะครับผมแล้วก็มาที่ยังไงเคียตาโอ้โหแล้วก็โดนบล็อกไปหนึ่งรอบครับผมสามสารบล็อกนะฮะต้องรีบส่งฮะเดี๋ยวโดนจ้วงฮะรีบส่งกันไปส่งกันมาครับผมแล้วก็แหวกหนึ่งครั้งแล้วก็ fade โดนบล็อกไปแต่ฮานากาตะไปเอาบอลไม่ได้แล้วก็เปิด ulti ซ้ำไปเลยครับผม18-10แล้วครับผม ยังไงกันต่อฮะคิโยตะเลี้ยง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 ก็โล่งๆครับผมตามมาแล้ว12-18แล้วนะครับผมดูกันต่อนะฮะยังไง Sendoh แหวกแหวกเกือบโดนไดฮะแล้วก็ fade ไปเลยครับผมเหงื่อตกทันทีฮะไม่อย่างงี้ของเรานะครับผมดูกันต่อนะฮะยังไงมีอย่างงี้ไม่อย่างงี้ส่งให้กับคิโยตะอีกแล้วหมุนหมุนหมุนมันจะโดนบล็อกอีกไหมหมุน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 แล้วก็ ไปเก็บบอลไม่ได้นะฮะทำล้มไปเองครับผมแล้วยังไงครับผม Sendoh ติดติดติดแล้วก็ double cut โดนตบไปนะฮะอุ้ยสกุลเก็บบอลไม่ได้นะฮะให้กับยังไงครับผมคิโยตะยังไม่ออกเส้นให้กับมิงิออกเส้นแล้วส่งมาที่กับสกุลางีครับผมชูดเข้าไปครับผม14-20ตามมาแล้วนะครับผมโอ้โห เอาละฮะดูกันต่อ5ส่งให้กับ Sendoh แหวกแล้วก็ fade ไปเลยครับผมเรียบร้อยนะฮะเหงื่อตกอีกแล้วติ่งติ่งติ่งครับผมดูกันต่อนะฮะยังไงครับผม มีอย่างงี้ให้กับซากุรางิให้กับฮิโยตะฮิโยตะเลียงเลียงเลียงแล้วก็อู้ยบล็อกไม่ทันอีกแล้วครับผมเหลือเวลาประมาณนะฮะครึ่งนาทีครับผมดูกันต่อ Sendoh แหวก Sendoh แหวกก็ไปส่งให้กับฮานากาตะเบียดเข้าไปแล้วก็ชุดเลยครับผมโดนรบกวนไม่ลงแต่ครั้งนี้ rebound ได้นะฮะส่งให้กับยังไงอาคางิอาคิ1 2 3แล้วก็ hook shoot ลงไหมเรียบร้อย <laughs> ลงโล่งครับผมโอ้โหไม่รู้จะเอายังไงเลยฮะมีของเราเหงื่อตกรัวๆเลยครับผมแล้วก็ชูดลักไก่ไปครับผมไม่ลงแล้วก็ ulti สกุลงิซ้ำไป นะฮะเบาๆแต่เจ็บครับผมเหลือเวลาอีก9วินาทีฮะ Sendoh ฮะโอ้โหโดนฉกไปจนได้ครับผมแล้วก็ชูด เรียบร้อยเหยียบเส้นพอดีเป็น2แต้มฮะเหลืออีก4วินาทีครับผมยังไงฮะจังหวะนี้ฮุกชุดลงหรือเปล่าปิดเกมแล้วก็ลงไปครับโผล่มาเรียบร้อยนะฮะก็ถือว่าเป็น comp ที่แปลกๆนะฮะจะเรียกว่าไอโซหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะฮะเป็นไอฉันแทนนะครับผมเพราะแต่ละตัว2ตัวที่เอามาก็เป็นตัวใต้แป้นทั้งคู่นะฮะก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่แปลกๆแล้วก็สนุกเกมหนึ่งครับผมท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมกับการพามาดูนะฮะ2เซนเตอร์ไอโซลูชันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะฮะอย่าลืมนะฮะช่วยกันมากดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ